ค่ะกลับเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ ถ้าใครมีประเด็นข้อสงสัยข้อกฎหมายโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์วิรศักดิ์ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะค่ะเมื่อสักครู่เราก็พูดถึงเรื่องของการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ซึ่งประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งใน สิบ ประเทศของอาเซียนนะคะ ที่จะมีการเปิดประเทศกันแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของแรงงานที่สามารถที่จะไปค้าแรงงานตามประเทศต่างๆ
ครับ
ที่เข้ามาอยู่ในอาเซียนได้ สิบประเทศเลยทีเดียว
ครับ
แต่เรื่องของการการเตรียมความพร้อมสิ เวลาเราไปค้าแรงงานต่างประเทศเนี่ยเรื่องของภาษาอังกฤษเรื่องของการศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยในการต้องพัฒนาตัวเอง
ครับ
เพื่อที่จะ ให้คุณเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับใช่ครับคือผมต้องนำเรียนอย่างเงี้ยว่า อย่างที่ผมนำเรียนจะมีสี่เรื่องหลักๆที่เขาพูดกันในเรื่องของเศรษฐกิจคือ
ค่ะ
การ Free Movement of Goods คือการค้าขายในอัตราภาษี
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วว่าสินค้าก็จะถูกลงงั้นถ้าเราเป็นผู้ส่งออกหรือผู้ผลิตสินค้าแม้แต่ขายภายในประเทศไม่ต้องผู้ส่งออกก็ตามต่อไปเราไม่เลือกหาเฉพาะ
อืม ค่ะ
ซัพพลายเออร์ที่ภายในประเทศละ
อืม
เราก็จะมองเพราะเดี๋ยวนี้มันค้นหาสินค้าง่ายครับเราไปเพียงแค่
ค่ะ
อากู Google ถูกไหมฮะ
อืม
ว่ากดหา
น่าคีย์ได้เลย
search หาได้เลยครับว่าคุณอยากได้
ค่ะ
สินค้าอะไรอย่างไรคุณก็สามารถหาในกลุ่มประเทศอาเซียนก่อน ถ้าคุณรู้ว่าที่นั่นเนี่ยเขาสามารถ supply สินค้าให้คุณได้ในราคาที่ถูก
ค่ะ
คุณก็สามารถสั่งวัตถุดิบเหล่านั้นมาผลิตสินค้าของคุณแล้วต้นทุนก็จะต่ำลง
อืม ค่ะอืม
เห็นภาพไหมพอต้นทุนต่ำลงไปเนี่ยครับคุณก็สามารถขายสินค้าได้มากขึ้นแปลว่าถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์จาก
ค่ะ
เอ่อ เอ อี ซี นะครับตรงนี้เนี่ยท่านสามารถผลิตสินค้าได้ ในราคาที่ถูกลง
อืม
แต่ท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าทุกคนก็ทำได้แปลว่าเราต้องมีความพร้อม
ค่ะ อืม
ในการศึกษา
ค่ะ
ท่านก็ศึกษาในธุรกิจที่ท่านทำนะฮะว่าสินค้าของท่านที่ท่านใช้เนี่ยมีประเทศไหนบ้างที่เขาสามารถผลิตได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเราจะไปเป็นคู่ค้าหรือจะไปค้าขายกับเขาอย่างไร
อืม
นั่นคือในกรณีกลุ่มแรกคือในในเรื่องของ Free Movement of Goods
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันท่านก็ต้องมองภาพต่อไปว่า ตรงนี้เนี่ยเมื่อมันมี Free Movement of Goods แล้วท่านจะสามารถ หาผลประโยชน์จากตรงนั้นได้โดยการไปหาซัพพลายเออร์ใน คนที่สามารถ supply ในราคาที่ถูกลง
อืม
อีกอันหนึ่งที่ท่านจะได้รับประโยชน์
ค่ะ
อย่างมากคือ Free Movement of Service เหมือนกัน
อืมค่ะ
ทางภาคบริการ ต่อไปต้นทุนทางด้านสินค้าของท่านก็จะถูกลงเพราะ สถาบันการเงินก็จะเข้ามาใกล้ท่านมากขึ้น
อืมค่ะ
ต้นทุนทางการเงินท่านก็จะได้ถูกลงแต่มันก็จะมีผลกระทบครับ
อืม ค่ะ
อย่างอาทิเช่นผู้ที่ประกอบธุรกิจการขนส่งระหว่างประเทศ
อืม
ถ้าท่านไม่เตรียมความพร้อมบริษัท ขนส่งระหว่างประเทศของสิงคโปร์ที่มีความพร้อมมากกว่า
ค่ะ อืม
ก็สามารถเข้ามา take over ธุรกิจของท่านได้อย่างเช่นธุรกิจธนาคารผมนำเรียนนี้เลยครับนี่เป็นการ ประมาณการนะครับอย่าถือว่าเป็นสิ่งที่ผม ผมขอใช้คำพูดว่า forecast แล้วกัน
ค่ะ
ธนาคารไทยนะครับอย่างน้อยๆ สามถึงสี่ ธนาคารจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก หลังจากเปิด ประชาคมอาเซียนหรือ เอซีแล้ว
อืมค่ะ
ห้า ปีหลังจากนั้น เพราะว่าถ้าธนาคารไทยเราไม่มีความพร้อมในการเตรียมรองรับ
ค่ะ
ธนาคารจากประเทศสิงคโปร์ ก็จะเข้ามาเทคโอเวอร์
อืม
เพราะเขาสามารถ ลดต้นทุนของเขาได้ต่ำกว่า
อืม
ธนาคารไทย
ค่ะ
แต่แล้วผลดีจะเกิดกับใครเกิดกับผู้บริโภค ที่ผม พุ่งประเด็นตรงนี้คือพยายามนำเรียนนี้ว่า ทางรัฐบาลเองเนี่ย ควรจะมีหน้าที่ในการที่จะเผยแพร่ความรู้ให้ทราบว่า มีธุรกิจบริการอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ ถ้าคราวหน้าเรามีเวลาเราจะมาพูดกันว่ามีธุรกิจบริการอะไรบ้างเนี่ย ที่จะต้องปรับตัวรองรับ แล้วผู้คนในเมืองไทยต้องนำเรียนอย่างนี้ครับเราก็อย่าไปพึ่งรัฐอย่างเดียว
อืมค่ะ
เราก็ต้องศึกษาเองด้วยว่า เอ๊ะธุรกิจเราจะได้รับผลกระทบตรงนั้นไหม
อืม
ถ้าเราได้รับผลกระทบเราจะมีทางแก้อย่างไร
ค่ะ
เราต้องพัฒนายังไง เพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วคุณอย่าลืมนะครับ แม้แต่โกดักคุณปุ้ยจำโกดักได้ไหมฮะกล้องโกดักฟิล์มโกดักเห็นไหมอันแต่ก่อนเนี่ยยักษ์ใหญ่มากเป็นบริษัทระดับต้นๆของโลก
อืมกล้องฟิล์มค่ะ ตอนนี้ ใช่ ตอนนี้ต้องปิดไปแล้ว
ปิดกิจการไปแล้ว
อืมค่ะ
เพราะเขาไม่มีการปรับตัว ผมจึงนำเรียนไงว่าธุรกิจบริการหลายๆธุรกิจบริการประมาณ เจ็ดถึงสิบ ธุรกิจบริการที่จะได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ย ท่านต้องมาเตรียมความพร้อมแล้วว่าเออถ้าต่างชาติเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เรายังทำธุรกิจนี้ต่อไปได้ไหม
อืม
ถ้าเรามองดูท่าทีท่าแล้วเราต้องมา เช็คครับจุดแข็งจุดอ่อนของเรา
ค่ะ
สามารถรันตรงนี้ต่อไปได้หรือไม่ ถ้ารันต่อไปได้รันถ้ารันต่อไปไม่ได้เตรียมถอนตัว
อืม
เพื่อปรับไปทำตัวอื่น
ค่ะ
นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของ Free Movement of Capital ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรง
อืม
แต่จะเกี่ยวข้องสำหรับพวกนักลงทุน แต่ก่อนจะมีมาตรการนำเงินเข้าสามร้อยบาทต้อง declare อะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่ต่อไปมาตรการพวกนี้จะถูก ลดลงแปลว่าเงินทุนจากต่างชาติจะเข้ามาในเมืองไทยได้มากขึ้น
อืม ค่ะ
ดังนั้นมันจะมีอีกหลายหลายสาขาอาชีพที่จะเกิดขึ้น คือคนไทยสามารถทำอาชีพในการช่วยดูแลทรัพย์สินให้กับคนต่างชาติได้ เพราะสุดท้ายแล้วยังไงเขาต้องใช้คน
อืม
local
ค่ะ
ในการที่จะเข้าไปดูแลรักษาทรัพย์สินเหล่านั้น คุณดูได้อย่างประเทศยุโรปครับคุณปุ้ยฮะ
อืม ค่ะ
ในหลาย ๆ ส่วนของประเทศฝรั่งเศสหรือเบลเยียมเขาก็ยังใช้ภาษาพื้นเมือง เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสื่อกลางนะนี่อี
อืม อืมอืม
ยู เขาเปิดมาเป็นสิบปีแล้ว
ค่ะ
เขาก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมของเขาได้ สุดท้ายการที่จะทำอะไรคุณก็หนีไม่พ้นต้องไป ใช้คนท้องถิ่น
ค่ะ
ในการทำ
อืม
คุณเอามาได้ก็เพียงแต่ทุน
ค่ะ
แล้วก็สร้างผลประโยชน์ตรงนั้นไปแต่สุดท้ายผลประโยชน์นั้นก็ต้องถูกกลับมาในรูปแบบภาษีภายในประเทศไทยได้รับประโยชน์เต็มๆดี
ค่ะ อืมนะคะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งคือในเรื่องของ Free Movement of Labor เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งครับว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะได้อานิสงส์ไม่น้อยสำหรับประเทศไทย
ค่ะ
แต่ว่าแรงงานไทยก็สามารถไปทำงานในประเทศ เพื่อนบ้านเราได้โดยเฉพาะสิงคโปร์
อืม
เพราะ คนไทยนั้นเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะ ไปทำงานในอีกหลาย ๆ ประเทศ
ค่ะ
ผมต้องนำเรียนงี้ครับว่า ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้มีโอกาสไปเรียนรู้
อืม
มีประสบการณ์ในต่างประเทศ
ค่ะ
ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้วผมต้องนำเรียนต่อไปว่ามันก็เกิดผลกระทบเหมือนกันว่าแรงงาน จากประเทศเพื่อนบ้านก็สามารถเข้ามาทำงานในเมืองไทยได้เหมือนกันอย่างเช่นแรงงานไร้ฝีมือ
ค่ะ
นะครับพม่า
อืม
ลาวต่างๆเหล่านี้เขาก็ยังจะต้องทำงานในเมืองไทยอีก สี่ห้า ปีเป็นอย่างน้อยฮะต้องนำเรียนเพราะไม่ว่าของทวายก็ดีที่เขาจะทำท่าเรือน้ำลึกเนี่ยคงต้องใช้อย่างต่ำ
อืม ค่ะ
สี่ห้า ปีในการสร้างพวกสาธารณูปโภคในการรองรับเพราะไม่ให้อยู่ๆนึกจะทำก็ทำได้แต่สิ่งตรงนี้เราต้องพึงระมัดระวังครับเรามีเวลา
อืม ค่ะ อืม
ห้าถึงเจ็ด ปี นะครับเรามีเวลา ห้าถึงเจ็ด ปีเท่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของประชาคมอาเซียนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะคุณปาริชาติจากกาฬสินธุ์นะคะมาสอบถามเรื่องของปัญหากฎหมายนะคะสวัสดีค่ะคุณปาริชาติ
ครับ ครับคุณบริษัท
คุณปาริชาติคะ
ค่ะ
ครับคุณบริษัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะปรึกษาเรื่องอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรคะคุณปาริชาติ
ปรึกษาเรื่อง คดีความที่ผ่านมาที่ชุมนุมทางการเมืองเสื้อแดงที่ผ่านมานะคะ
อืมค่ะ
ครับครับ
ก็หนูเป็นคนคนหนึ่งที่โดน ที่โดนที่ติดคุกนะคะพี่
อ่าค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ คดีความของหนูก็หนูก็ยอมรับสารภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ตัดสินมาสองปียอมรับสารภาพลดโทษได้กึ่งหนึ่งก็เหลือปีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้หนูไปติดคุกแล้วสามเดือน
ครับ
อืม
พอหนูไปติดคุกสามเดือนเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เขา ก็เลยประกันหนูออกมา
ค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็เลยศาลชั้นต้น แล้วก็ศาลอะไรอีกศาลหนึ่งคราวนี้ก็เหลือเหลือศาลฎีกาอย่างเดียวนะคะหนู
ศาลอุทธรณ์นะฮะต่อไปเป็นศาลอุทธรณ์ครับ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าหนูจะมีสิทธิ์กลับไปติดคุกอีกหรือเปล่าคะ
เอาต้องต้องต้องนำเรียนคุณปริชาตินี้ครับว่าศาลอุทธรณ์ท่านพิพากษาว่าอย่างไรครับ
อืม ค่ะ
ศาลอุทธรณ์พิพากษาว่ายืนยืนต้นค่ะ
อ๋อยืนตามต้น
อ๋อศาลอุทธรณ์พิพากษายืนนะครับ
ค่ะ
อ่าแปลว่าทนายของทนายของหนูนี่
แต่ว่าโดนหนึ่งปีแต่อยู่ข้างในแล้วสามเดือนก็เหลืออีก
ทนาย ทนายของหนูนี่
อีกประมาณแปดเดือน
ยื่นเรื่องไปว่า อ่า
ถูกไหมครับ
ขอให้ลดโทษอีกหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับคราวนี้ผมเรียนนี้ฮะ
ว่าตัดสินมาในเป็นหนึ่งปีแล้วก็เลยให้